TikTok แจกเงินรางวัลเงินสดอีกแล้วนะครับผมอัปเดต TikTok ด่วนเลยนะครับ ที่สำคัญทำตามขั้นตอนที่ครูเคทำไว้เลยจ้าครับผมให้คุณมาที่หน้าโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วกดไปที่จุดเหลืองๆนั่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้น pop-up ว่าคุณต้องมีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีนะครับ ให้กดนะครับดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะครับ ทางระบบจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แต่ละคนนะครับจะได้เงินไม่เท่ากันนะครับ สูงสุดถึง ห้าพัน บาท บางท่านก็ได้ สี่พัน บาทนะครับ โดยวิธีการให้เราเอารหัสตรงนี้นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนนะครับ และให้เพื่อนนะครับ เอามากรอกรหัสนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อเลยครับเอานะครับ ผมกดเชิญใช่ไหมครับ เราสามารถเชิญไปแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ ตามที่ลูกศรชี้ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนจะได้รับนะครับ ข้อความ pop-up ตามนี้ถ้าเพื่อนได้รับข้อความ pop-up ตามนี้นะครับ ผมเขาก็จะกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับจะเพื่อนจะเจอนั้นเพื่อนจะได้รับข้อความนี้นะครับ ให้ทำตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม นี่เลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดเข้าไปครับ เมื่อเพื่อนของคุณกดดาวน์โหลดเรียบร้อยใช่ไหมครับ ทางระบบจะพามาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนคุณต้องกรอกรหัสใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนคุณและคุณนะครับ สามารถรับโบนัสได้เลยนะครับ รู้กันแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คนที่จะรับรางวัลได้ที่คุณเชิญไป ต้องเป็นคนที่ไม่เคยดาวน์โหลด TikTok นะครับ สาระความรู้ดีๆแบบนี้เพื่อนยังไม่รู้แชร์ไปให้เพื่อนด่วนๆเลยจ้า ใครต้องการรับรางวัลรีบแชร์กันเลย